สวัสดีครับจากเต็นท์ภวัตออโต้ครับผมวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่1คันนะผมคอมพิวเตอร์ปี 2017 เครื่องดีเซล 3,000 เกียร์ธรรมดานะผมคันนี้ได้ไมล์น้อยและลดราคาไม่ถึงล้านนะผมได้แต่งเต็มเบาะ VP 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ หลังคาแผ่นอะคริลิกแอร์ไมโครบัสจอทีวีสไลด์ จอทีวีสไลด์มีครบหมดเลยนะผมพื้นคอนโซลบันไดมีให้ครบนะผมประตูดูด แม็กรีโวยางปี 23 ของใหม่เลยนะผมคันนี้เราเน้นขายไวนะผมราคาจัดไฟแนนซ์ 929,000 บาท ซื้อเงินสดราคาตัดให้ถ้วนๆเลย 900,000 บาทนะผมพร้อมโอนให้เสร็จสรรพเลยลูกค้า มาดูรถที่เต็นท์ได้เลยนะครับ นี่แต่ง ครบจัดเต็ม VP ชุดใหญ่นะผม รถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะผมไมล์แค่ 82,000 กิโลเองนะครับ จัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นที่ 100,000 บาทผ่อน 18,000 บาท 72 งวดนะครับผม มีสเกิร์ตติดให้รอบคันกล้องมองหลังนี่ของแต่งเยอะอยู่นะครับผม นี่ด้านหลังก็มีตู้ซับ มีลำโพงซ้ายขวามีครบหมดเลยนะผมคือคันนี้เจ้าของเก่าขายถูกๆนะผมจะได้ง่ายแต่คนที่มาซื้อจัดไฟแนนซ์หาดาวน้อยๆก็คันนี้จัดได้เลยนะผมดาว 100,000 บาทผ่อน 17,000 บาท 72 งวดนะครับ ได้วีเต็มสภาพใหม่กิฟนะผมรถไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนนะผมซื้อเงินสดมีประกันแถมให้ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ดูแม็ก รีโวขอบ17นะผม นี่ยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 29 ดูใช้งานมาน้อยมากนะครับผม ก็นับดูเพิ่งเปลี่ยนไปไม่ถึงเดือนนะครับ ดูภายในมีเซ็นเซอร์ทุกอย่างให้ครบหมดเลยนะผมก็ตัวนี้เขาติดตั้งเซ็นเซอร์เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะร้องตี๊ดตี๊ดตี๊ดที่ได้ยินอยู่ตรงนี้นะผมเพื่อกันเราลืมปิดไฟเลี้ยวนะครับ เลขไมล์ 82,000 กิโลเองนะผมไมล์น้อยมาก รถสภาพสวยไมล์น้อยได้ปี 17 ด้วยเกียร์ธรรมดาราคาไม่ถึงล้านจัดไฟแนนซ์ดาวน้อยๆเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะผมจัดได้ทุกไฟแนนซ์นะผมลูกค้าท่านใดหาไปวิ่งป้ายเหลืองวิ่งรับงานสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะผมปรึกษากับเซลล์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะผมเน้นขายเร็วนะผมสนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ภวัตออโต้ขอรูปพร้อมรายละเอียดได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้แล้วก็ TikTok ภวัตออโต้รถตู้ VIP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ